วิธีการขอรายการเดินบัญชีหรือ statement ผ่านบัญชี line bk มีขั้นตอนอย่างไรไปดูกันค่ะ วิธีการขอรายการเดินบัญชีหรือ statement นะคะ ผ่านช่องทาง line bk นะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปในแอปพลิเคชัน Line ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกตรง Wallet ค่ะ และเลือกตรง line bk ค่ะ และใส่รหัสผ่านนะคะ หากมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้กดปิดก่อนนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักของบัญชี line bk แล้วให้กดตรงส่วนของบัญชีหลักค่ะ และจะเข้าสู่หน้าบัญชีของเรานะคะ ให้กดตรงรูปหกเหลี่ยมมุมขวาด้านบนตรงนี้นะคะ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วให้เลื่อนขึ้นค่ะ และให้เลือกตรงรายการเดินบัญชีค่ะ ในหน้านี้นะคะให้ดูข้อมูลบัญชีของเรานะคะ ว่าเลขบัญชีที่เราต้องการขอ statement นั้นตรงหรือเปล่า เพราะว่าบางท่านนะคะ อาจจะมีหลายบัญชีใน line bk ก็ได้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เราต้องการให้ line bk นั้นส่งรายการเดินบัญชีหรือ statement ให้เรานะคะ และตรงนี้นะคะก็สามารถเลือกภาษาของเอกสารของ statement ได้นะคะ และจากนั้นนะคะก็เลือกเดือนเริ่มต้นที่ต้องการขอ statement และเลือกเดือนที่สิ้นสุดที่ต้องการขอ statement ค่ะ และกดส่งคำขอตรงนี้ได้เลยค่ะ พอมาหน้านี้ก็ให้กดตกลงค่ะ และจากนั้นให้เรานะคะออกจากหน้าบัญชีของ line bk ก่อนนะคะ เพื่อเข้าไปเช็คในอีเมลของเราค่ะ จากนั้นนะคะก็กดเลือกที่อีเมลตรงหน้าจอได้เลย อีเมลของ Statement จาก line bk จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอเข้ามาในอีเมลถ้าเรานะคะเปิดเอกสาร Statement เราต้องมีรหัสเข้าดูเอกสาร รหัสก็จะมีคำอธิบายตรงนี้นะคะ ว่ารหัสที่จะใส่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ รหัสจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ ปีเกิดเป็นคศเกิดของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อน หน้าจอของอีเมลนี้ขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีเอกสารอยู่ด้านล่าง 2 อัน ให้กดเปิดเอกสารตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมีการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาจะมี pop-up เด้งมาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่รหัสที่เป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ที่เป็นคศเกิดนะคะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ กดเปิดได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ statement ของเราตามจำนวนเดือนที่เราได้ขอไปนะคะ ในส่วนของ statement นะคะ ให้สังเกตตรงที่เป็นเลขบัญชีเงินฝากตรงนี้ด้วยนะคะ ควรจะเป็นเลขบัญชีที่แสดงเลขบัญชีเต็มโดยไม่มีตัว XX นะคะ ฉะนั้นถ้าท่านใดเนี่ยมีตัว X ให้ไปตั้งค่าเปิดแสดงเลขบัญชีด้วยนะคะดาจะแปะลิงก์วิธีตั้งค่าไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ แต่ถ้าท่านใดต้องการรายการเดินบัญชีเพิ่มเติมที่มากกว่านี้นะคะ สามารถขอเอกสารโดยพิมพ์ @linebk ใน LINE เพื่อติดต่อ line bk นะคะ หรือจะขอที่ธนาคารกสิกรไทยได้ทุกสาขานะคะ โดยมีค่าธรรมเนียมในการขอรายการเดินบัญชีดังนี้นะคะ รายการภายใน 6 เดือน 100 บาท รายการภายใน 6-24 เดือน 200 บาท รายการก่อน 24 เดือน 500 บาท ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้อมูลการขอ statement หรือรายการเดินบัญชีผ่าน line bk นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ